สวัสดีค่ะแป้ง Kirari TV ค่ะ คลิปวันนี้นะคะเรามากันที่สายมูกันบ้างค่ะทุกคน ปกติเนี่ยไม่ค่อยมูมากนะ แต่ว่าถ้ามูทั้งทีนะคะ จะต้องสวยเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่สวยเราก็ไม่ใส่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงแหวนดาวนพเก้าจาก MARON ค่ะ เรียกว่าเป็นแหวนสายมูที่สวยที่สุดวงหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ beauty blogger เรียกว่าใส่กันแทบทุกคน ปากต่อปากเยอะที่สุดนะคะ คือส่วนตัวบ้างเนี่ยเป็นลูกค้า MARON มาตั้งแต่แบบโอ้ยนานแสนนานแล้ว ก่อนที่เขาจะออกแหวนดาวนพเก้าอีกนะคะ คือซื้อสะสมมาเพราะว่าพลอยเขาสวยค่ะ แล้วก็การเจียระไนของเขานี่แบบระดับจิวเวลรี่เลยนะคะ คือสวยจริงๆนะคะ และพอเขามาออกแหวนสายมูแบบนี้นะคะ แน่นอนเราไม่พลาดนะคะ และเชื่อป่ะว่าหลังจากที่ใส่อ่ะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆเลยนะคะ นี่ขึ้นแถบไว้ให้เลยนะคะ เฮ้ยมันแบบชีวิตมันดีอะทุกคน คืองานปังมากนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างอะรู้สึกว่าจังหวะชีวิตมันลงตัวมากๆ มันเหมือนแบบเสริมฮวงจุ้ยให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และไม่ใช่แค่เราที่ปังนะ ร้านเนี่ยก็คือแบบดังเป็นพลุแตกคือปังมากๆเลยนะคะ ปังขนาดนี้นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาทำคลิปแบบรีวิวเต็มๆเลยนะคะ มาไขความลับกันค่ะว่า เฮ้ยทำไมแหวนดาวนพเก้าถึงใส่แล้วปังนะคะ เขามีความลับอะไรนะคะ และต้องใส่ยังไง ต้องสวดไหมต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นขอมาพูดถึงแบรนด์ MARON กันก่อนค่ะ เพราะเชื่อว่าหลายคนน่าจะเพิ่งมารู้จักจากแหวนดาวนพเก้านี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ MARON ไม่ใช่แบรนด์น้องใหม่ที่แบบเหมือนทำมาขายวัยรุ่นแบบแบรนด์ทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเขาเป็นร้านพลอยเมืองจันทร์เก่าแก่มากว่า 40 ปีนะคะ เรียกว่าส่งต่อมาจากรุ่นพ่อมาสู่รุ่นลูกนะคะ ซึ่งดีไซน์เนี่ยก็จะมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งวงที่แบบต้องประทับใจมากคือวงนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Daydream นะคะ เป็นวงแรกๆที่ต้องซื้อของร้าน MARON เลยนะคะ ใส่ไปแล้วเนี่ยคนที่เขาเล่นพลอยเขาชมกันทุกคนเลยว่าพลอยร้านนี้สวยมาก แล้วก็งานเนี่ยดีมากเลยนะคะ และชอบอย่างหนึ่งที่เขามีความแบบตุ้งติ้งอะเนี่ยเห็นไหมใส่ลงก็จะมีความแบบกรุงกริงกรุงกริงนะคะ เนี่ยวงเนี้ยคือแบบสวยจริงๆ อันเนี้ยต้องชอบมากนะคะ จะเป็น rose quartz นะคะ แล้วก็ตัวเรือนของมันเนี่ยก็จะเป็นสี rose gold นะคะ และอีกรุ่นหนึ่งอันเนี้ยคือ Amazing มากๆนะคะ ใครที่แบบว่าเคยเห็นก็น่าจะแบบ ทำได้ขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้คือรุ่นมิรารินะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เขาจะเป็นพลอยในพลอยค่ะทุกคน ใส่แล้วแบบสวยแบบเก๋มากๆเลยนะคะ คือด้านในเนี่ยก็จะเป็นพลอยนะคะ และด้านนอกก็จะเป็นพลอยเหมือนกัน คือแบบเก๋มากนะคะ สวยใส่แล้วแบบสวยมาก แล้วก็ in detail นี่คือสวยจริงๆนะคะ ก็จะมีความกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งอยู่ข้างในนะคะ นี่เป็นความแบบน่ารักกิมมิคดีมากๆนะคะ ต่อไปนะคะมารู้จักกับแหวนนพเก้ากันบ้างค่ะ มันไม่ใช่แหวนที่เพิ่งเกิดมานะคะ แต่ว่าแหวนนพเก้าเนี่ยมีมากว่า 100 ปีนะคะ เรียกว่าเป็นเครื่องรางโบราณของไทย ตามความเชื่อนะคะ เขาจะเชื่อกันว่าช่วยเสริมสิริมงคล ช่วยปรับพื้นฐานดวงของเราให้สมดุลนะคะ เรียกความมั่งคั่งร่ำรวยต่างๆนะคะ เรียกว่าถูกต้องตามหลักโหราศาสตร์ของไทยค่ะและก็ไม่ใช่แค่ที่ไทยนะคะแหวนนพเก้าหรือว่าบางศาสตร์เนี่ยเขาก็จะเรียกว่านพรัตน์นะคะก็เป็นอัญมณีที่แบบว่ามีความมงคลสูงสุด9ชนิดนะคะก็ยังปรากฏในหลากหลายประเทศในเอเชียค่ะและวงนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยนะว่าเป็นเครื่องรางที่สวยที่สุดเท่าที่ใส่มานะคะเรียกว่าใส่ติดนิ้วได้ทุกวันไม่ดูงมงายนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือการมูอยู่นะคะมูไม่สวยคือเราไม่ใส่จริงๆนะคะอันนี้เนี่ยสามารถใส่ติดนิ้วได้ทุกวันเลยค่ะคือสวยมากจริงๆค่ะใส่เป็นจิวเวลรี่ได้เลยจริงๆแล้วเนี่ยใครอยากเสริมพลังด้านไหนนะคะก็สามารถเลือกเม็ดเดี่ยวๆเม็ดนั้นใส่เพิ่มได้เลยนะคะหรือว่าอยากได้แบบรวมๆนะคะใส่แล้วก็รู้สึกว่าสบายใจแล้วก็สวยด้วยนะคะก็เลือกวงนี้ก็ได้ค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือเพชรค่ะเป็นอัญมณีแห่งความยิ่งใหญ่ชัยชนะร่ำรวยอย่างที่2ก็คือทับทิมค่ะเป็นอัญมณีแห่งความรักความสำเร็จลาภยศอายุยืนอย่างที่3ก็คือมรกตค่ะจะเป็นอัญมณีแห่งความกล้าหาญช่วยปกป้องอันตรายอย่างที่4ก็คือบุษราคัมนะคะเป็นอัญมณีแห่งโชคลาภบารมีเสริมเสน่ห์อย่างที่5ก็คือโกเมนค่ะอัญมณีเสริมสุขภาพจิตใจให้เข้มแข็งแล้วก็อายุยืนอย่างที่6ก็คือไพลินนะคะจะเป็นอัญมณีแห่งความรักความเมตตาสร้างมิตรแล้วก็ป้องกันอันตรายอย่างที่7นะคะมูนสโตนหรือว่ามุกดาหารค่ะจะเป็นอัญมณีแห่งความบริสุทธิ์ความสำเร็จแล้วก็ความโชคดีอย่างที่8ก็คือเพทายค่ะเป็นอัญมณีแห่งความร่ำรวยและอย่างที่9ก็คือไพฑูรย์นะคะจะเป็นอัญมณีแห่งการคุ้มครองปลอดภัยจากอันตรายค่ะ การฝังอัญมณีของเขานะคะระดับ Fine Jewelry เลยค่ะคืองานของเขาเนี่ยสวยมากจริงๆค่ะทุกคนงานละเอียดมากๆเลยนะคะและวงนี้ไม่ใช่วงแรกของแป้งนะเป็นวงที่2แล้วนะคะแหวนดาวนพเก้าของแป้งรุ่นแรกนะคะจะเป็นรุ่น basic เลยทุกคนก็คือจะเป็นแบบเงินแท้นะคะแล้วก็ชุบ rose gold ค่ะแต่รู้สึกว่าใส่มานานตั้งแต่เขาเปิดตัวรู้สึกใส่มานานแล้วนะคะแล้วก็อยากได้วงที่แบบใส่ติดนิ้วได้ตลอดเวลาโดนแอลกอฮอล์ได้ไม่เป็นไรนะคะก็เลยไปอัปเกรดเป็นรุ่นนี้นะคะก็คือจะเป็นทองแท้ไปเลยค่ะซึ่งทองแท้ของเขาเนี่ยก็จะมีแบบหลายสีให้เลือกด้วยนะคือเป็นการแบบผสมนะคะผสมสีซึ่งใส่ไปแล้วเนี่ยก็คือจะได้สีนี้เลยนะคะสามารถใส่อาบน้ำใส่แบบว่าใส่ติดนิ้วได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงเลยทุกคนอันนี้ก็คือใส่ได้แบบลุยๆได้เลยนะคะก็จะเป็น ทองแท้แล้วก็เพชรแท้ค่ะถ้าเป็นรุ่นเงินแท้แล้วนำไปชุบเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด4สีให้เลือกนะคะก็คือ White Gold นะคะแล้วก็ 8K Yellow Gold นะคะมี Beige Gold แล้วก็ Rose Gold ค่ะอันนี้เนี่ยคือเรียงตามการดูแลง่ายไปยากนะคะนั่นก็หมายถึงว่าถ้าเราเลือกรุ่น White Gold นะคะที่มันจะเป็นสีเงินๆนะคะอันนั้นดูแลง่ายที่สุดคือจะแทบไม่ค่อยดำเลยนะคะและอันที่ดูแลยากที่สุดก็คือรุ่นนี้ที่บ้างซื้อมานะคะนั่นก็คือ Rose Gold นะคะซึ่งถามว่าดูแลยากไหมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะจริงๆมันก็ค่อนข้างใส่ลุยเหมือนกันคือโดนแอลกอฮอล์โดนอะไรเหมือนกันนะคะไม่ค่อยได้ถอดหรอกแต่ก็คือสีเนี่ยมันก็จะค่อยๆ fade ไปนะคะซึ่ง ก็ใส่มาปีอะหลักปีอะทุกคนกว่าที่มันจะเริ่มแบบรู้สึกว่า fade นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติมันหมองอะไรอย่างงี้ก็สามารถนำไปล้างได้ที่หน้าร้านได้ฟรีนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าใครที่ใส่รุ่นเงินชุบนะคะ เป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยก็คือไม่ค่อยอยากให้โดนแอลกอฮอล์เท่าไหร่ แต่จริงๆเนี่ยถ้าใครไม่ซีเรียสแบบแป้งนะก็คือใส่ไปเลยนะคะ คือบางก็ฉีดแอลกอฮอล์เหมือนกัน fade แล้วก็ไปชุบใหม่ค่ะเสียแค่500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนรุ่นอัปเกรดของแป้งนะคะ สีนี้จะเป็นสี 14K Yellow Gold ค่ะ สีของเขาจะมีความละมุนกว่า คือจะเหลืองน้อยกว่า 18K นะคะ ก็ใครที่แบบชอบแนว beige gold นะคะ ก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ ใครที่คิดว่าจะซื้อมาแล้วก็ใส่ยาวๆนะคะต้องแนะนำว่ากัดฟันซื้อรุ่นแบบทองแท้ไปเลยนะคะ คือครั้งเดียวจบเลยทุกคน คือสามารถใส่ลุยๆได้เลยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี้ยตรงตามหลักโหราศาสตร์ของไทยแบบการมูสูงสุดเลยนะคะ ทองแท้เพชรแท้นะคะ ก็หลังจากนี้มีแต่ความปังค่ะมาพูดถึงราคากันหน่อยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3,400 บาทนะคะ ก็จะมีให้เราปรับเปลี่ยน option จะเอาเพชรแท้ไหมจะเอาทองไหม ส่วนรุ่นทองวงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นทองแท้เพชรแท้อยู่ที่ 24,500 บาทค่ะ หลังจากได้มาแล้วต้องทำอะไรหรือเปล่า จริงๆ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกใจของทุกคนเลยนะคะ คือซื้อที่ร้านเนี่ยเขาก็จะให้บทสวดมานะคะ ก็มีบทสวดหลากหลายให้เราเลือกเลยนะคะ ว่าจะสวดแบบไหน แต่ส่วนตัวแป้งคือไม่ได้สวดค่ะทุกคน
นอกจากแหวนดาวนพเก้านะคะ MARON ก็มีอีกหลายอย่างที่น่าสนใจค่ะ วันนี้ก็เลยพามาดูที่ช็อปที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ ของเนี่ยน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย
นี่ก็จะเป็นรุ่นที่บังใส่อยู่นะคะ สวยมากทุกคน สีแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ของบังจะเป็นสีนี้เลย หรือว่าใครชอบแบบว่าใส่เงินนะคะ เป็นสีนี้ก็สวยมากนะนี่
กำไลรุ่นนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องก้อนเมฆนะคะ ใส่คู่กับกำไลดาวนพเก้านะคะ นี่ก็สวยมากๆค่ะ โดยเฉพาะตัว bracelet นะคะ เขาทำตัวล็อกได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนกำไลดาวนพเก้าเนี่ยเราสามารถใส่แบบเปิดก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่แบบปิดก็ได้เช่นกัน แบบนี้คือใส่แบบเปิดนะ แล้วก็ใส่แบบปิดก็คือเกี่ยวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็คือจะใส่แบบปิดนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งสองแบบเลย แหวนรุ่นนี้บ้องก็ชอบมากค่ะ ดีไซน์ดวงดาวนะคะ อันนี้ก็ซื้อไว้หลายวงเลยค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะจะเป็น rose quartz ที่เป็นหัวใจค่ะ น่ารักมากๆ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ไปลองที่ช็อปของเขาได้ค่ะ เขาก็จะมีที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น M นะคะ แล้วก็ Emporium ชั้น 1 ค่ะ หรือว่าจะช็อปออนไลน์ก็ได้นะคะ ต้องลงลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะ ก็จิ้มลิงก์กันได้เลยค่ะ โอเค คลิปนี้หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ แล้วเจอกับแป้งใหม่ได้ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ